สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาในธีมที่ค่อนข้างจะต้องสุภาพนิดหนึ่งเราพาทุกคนมาดูงาน thailand zocial awards ไม่เคยมาได้คร่าวๆเหมือนเป็นงานรับรางวัลที่เกี่ยวกับพวกโซเชียลพวกคนมีหน้ามีตาในสังคม แต่เราอะแค่มาดูเขาเฉยๆมันแบบมาร่วมงานมาร่วมงานประมาณนั้นนะครับซึ่งคนดังเซเลบเยอะมากเยอะจริงๆอ่ะดูตรงนี้ก่อนหันไปเนี้ย แบฮักนะครับแบฮักนะแต่ว่ามีอีกมีจำไม่ได้ว่ามีใครมาบ้างแต่มาเยอะ แล้วเพิ่งถามพี่ที่เป็นคนดูแลเรามาเขาบอกว่าเออเนี่ยคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดอ่ะเดินพรมแดงกูช่วยเพิ่งรู้นะดูการแต่งตัวดิคือแต่งตัวแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรไม่แย่เกินแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเกินคือเราแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้างนะครับแต่ว่าคนในงานนี้ทุกคนแบบว่ามาเป็นสูทมาเป็นอะไรหมดเลยคือเขาสูทหมดเลยกูกลัวทุกคนครับคนในงานหล่อหมดเลยคนที่เจอนี่นี่ นั่นนะพี่เจ พี่เจเฮียเจนะครับหล่อมากทุกคนครับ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 เขินเขินด้วย
มาแล้ว การติการติการติการ
มันมีพี่ซานอยู่ข้างหลังอ่ะอันนั้นนั่นนั่นตูดบังตูดบัง
มีมีมีช่อง follow me sunshine นะอ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงน้องเขาน่าน้องหรือพี่หรือเพื่อนก็ไม่รู้เขาเป็นน้องใช่ปะน่ารักดี
อ๋อไหนไหน น่าจะเป็นน้องน่าจะเป็นน้อง มีอีกหลายคนที่เราไม่รู้จักเยอะมากนะครับแต่ก็คือทุกคนจะดังหมดเลย
แต่ว่า ที่นี่นะคะคนสวยหล่อเยอะมาก
จริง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 คุณเขินแก๊งนี้ เจอ เจอเจอบ่อยแต่ไม่รู้จะ
ดู reaction เขินเหรอ
มีอีกสิ่งหนึ่งที่เขินๆมากนะครับทุกคนครับบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่มาทั้งหมดในที่นี้นะครับผู้ติดตามเกินล้านเกือบทั้งหมดเลย <laughs> แล้วคือผมเพิ่งขึ้นหลักแสนเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วคือแบบว่าเราหลุดมาได้ไงวะเนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่าใจผมไปอยู่ตรงนั้นแล้วครับผมอยากเดินเข้าไปคุยกับพวกเขาทุกคนมากเลยครับใจผมไปหมดแล้วแต่ว่าตัวกูยังอยู่นี่ <laughs> คือมันเขินๆนะไม่รู้ว่าเดินเข้าไปแล้วเราจะคุยอะไรก็ก็เดินเข้าไปแล้วก็แค่นี้มันมันมันแปลกๆปะก็เลยไม่เดินเข้าไปแล้วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับผม AUM_CCP
ครับผมคนหล่อคนหล่อคนหล่อประจำมอกรุงเทพ
แฮชแท็กนักส่องสาวประจำมอกรุงเทพ
ตามใจตุ๊ดพีเอ็มตามใจตุ๊ดนู่นอยู่นู่นสะท้อนแสง ข้างหลังนี่เป็นนายแบบเหรอ
ในแบบของ The Face Men
จริงเหรอข้างหลังนะนะเออ เชียร์โคตรหล่อหล่อทุกคนหล่อสูงหล่อสูงหลุดมาอยู่โลกไหนวะเนี่ยตอนนี้เดินพรมแดงครับเดินพรมแดงเขินมากไม่เคยเดินทั้งเลยทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเดินพูดมั่วตัวเหลงมาแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดินทีละ channel ไม่เคยเดินได้ไงก็จะเดินแบบต้องดึงหน้าประมาณไหน
ธรรมดาเลยธรรมชาติ
เอาทำให้ธรรมชาติ
เป็นตัวเรา
เดินเก่งตัวเหมือนเป็ดแน่เลยกู
ยูทูบเบอร์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ AUM_CCP
มาเปลี่ยนมุมดูบ้างนะครับ อันนี้เป็นมุมที่ทางทีมงานได้ถ่ายเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะในการเดินของผมเอง อันนี้เป็นคนก่อนหน้าผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <laughs> นี่สังเกตมือขวานะ ถือกล้องไปด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่ง <laughs> หน้าอย่างตึงอ่ะ <laughs> ในใจตอนนั้นนะคิดประมาณว่าเออกูต้องทำหน้ายังไงวะเขาบอกว่าทำหน้าปกติเนี่ยหน้าปกติผมเนี่ยเนี่ยหน้าปกติ <laughs> เหมือนหาเรื่องอยู่เลย ยิ้มยังยิ้มจะยิ้มยังยิ้มแล้ว <laughs> เอากูกลับไปเดินใหม่ ใครก็ได้ ปีหน้าเชิญด้วย
และตอนนี้ที่แบงค์ดำของเรานะครับจาก AUM_CCP
อุ้ย ยิ้มแจกเลยทีนี้ <laughs> เขินมากเลย ทุกคนครับสังเกตตอนนี้นะครับในหัวผมกำลังคิดว่าเออ กูต้องยิ้มแบบไหนวะเดี๋ยวดูภาพพร้อมกันนะ หนึ่งสอง
ช่างภาพมานะครับ
สาม
และสำหรับยูทูบเบอร์ต่อไปได้แก่เกลเก
กูไม่รู้ว่าต้องยิ้มยังไง
ผมทำตัวไม่ถูกนะ ผมเขินมากนะครับ กล้องมันเยอะมากนะ แล้วก็ต้องมาเดินหยุดตาม backdrop
เอาละครับและสำหรับ
ทุกคนนะดูตรงนี้นะฮะที่ผมเดินมาเมื่อกี้ นั่นคือทั้งหมดที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ เยอะกว่านี้อีก มันจะเป็นทางโค้งสองจุด backdrop อะคิดดูดิไอ้โคตรเขิน
อันนี้เราอยู่หน้างานนะครับ หน้างาน Thailand zocial awards นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้างานพร้อมกันนะครับ โอ้โคตรรอ โอ้โหโคตรรอ สวัสดีครับ เขินไหมเมื่อกี้เขินไหม
เขินที่เดินคนเดียวกันหมดเลยอะแต่นี่ไปสองคนคืออะไรอะ
มาก เขินมาก
โอ้ไงพี่เจรู้สึกไง
พี่สีเซเลบจริงๆเลย
ไม่ผิดแล้วจริงๆเลย
นั่งหน้าเลยอะหน้าเลยเกตเรานั่งหน้าเลยเกต
จริงเหรออันนี้เราสอง
อันนี้เราเป็นกล้องสดข้างหน้าเอ้ยไปฮักไปฮักมา อืมธรรมชาติมาก
อ้ำอ้ำเคยขึ้นรถแดงเปล่า
ฮะขึ้นละ
เคยขึ้นรถแดงเปล่า
ขึ้นละแดงขึ้นละแดง นี่ไงนี่
อันนี้ น้องชูใจ น้องชูใจโดนแขนบัง สีแดงสีแดง
ทุกคนครับทุกคนครับมี บี เอ็น เค บี เอ็น เค บี เอ็น เค ป่าวะใช่ป่าวะใช่ใช่นะใช่นะ
ใช่ใช่ น่ารักมากเลยแก
จะเข้ามาอ้อนเสมอมาอุ่งนะจะเข้ามาตกหัวใจน่ารักจริงๆเลยน่ารักปักเลยนี่คือตัวอะไรเป็นมาสคอตอะไรอ่ะ
พันทิป
นี่คือมันทิพย์เหรอ
ใช่ป่าวะ
อ๋อ
เผือกอะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาหามาก
เออเพราะว่าไม่มีใครเห็นหน้าเขาไงเขาก็จะแบบเต็มที่ได้
เนี่ยเป็นตัว ตัวพันทิป
อ๋อพันทิพย์
ตัวเผือก
อืมพันทิพย์เผือก อะไรวะเนี่ย
Three, two, one.
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ทำงานเป็นเจ้าเก่า
ผมอยากจะเริ่มต้นงานด้วยเสียงปรบมือที่รุนแรงกว่านี้นะเอาใหม่นะฮะสวัสดีครับ Thailand Zocial Awards สองพันสิบเก้า นะครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มรางวัล Best Entertainment on Social Media และ Best Social Media Influencer นะครับ on Social นะครับผมเริ่มต้น
นายเน็กบอก ว่าหลังจากหยิบรางวัลเสร็จปุ๊บจะพูดอะไรก็พูดใช่ไหมสมมติเป็นอ้ำซี
รางวัลสาขาศิลปินกลุ่มผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
ซี พีพูดนะครับจะพูดว่าผมหล่อคำเดียวก็เดินลงเลย
บี เอ็น เค โฟร์ตี้แปด Getsunova Room สามสิบเก้า ซึ่งในส่วนของ Room สามสิบเก้า น่าจะเรียกว่าเป็นศิลปินแยกกลุ่มแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น Empty Room แปดสิบเก้า นะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลศิลปินกลุ่มได้แก่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้แปด ครับ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาบนเวทีครบนะครับ
ทุกคนครับ
พวกเราก็สัญญาว่าพวกเราจะทำหน้าที่ของพวกเราต่อไปให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะมอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ
เจมส์จิรายุทักษิสุขครับ ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ โป๊ปธนวัฒน์ วัฒนภูติครับผู้ได้รับรางวัลนะครับ โป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติครับ
พี่โป๊ปครับพี่โป๊ป
วันนี้ก็ติดภารกิจนะครับไม่สามารถมารับรางวัลได้นะครับเพราะว่าเช็คไลน์อยู่นะครับเช็คไลน์ว่า แต่ก็มีคลิปด้วยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไร
ครับก็ขอบคุณรางวัล
ใครยังชั่ว
Social Award สองพันสิบเก้านะครับที่มอบแฟนๆนะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีที่มือนะครับยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ
คุณใช้อะไรถ่ายคลิปอะครับ ทำไมระบบการถ่ายทำของคุณมันเหมือนเน็ตไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับและ The Rapper
คุณว่าใครคุณว่าใคร ว่าเป็นแรปเปอร์เป็นแรปเปอร์แรปเปอร์
แสดงความดีกับ The Rapper ครับ วันนี้ทีมงาน The Rapper จะขึ้นรับรางวัลนะครับ
มาทั้งแก๊งเลยนี่
แก๊งเลยทีเดียวเคลียร์เรื่องกรณีวัดสิงห์อยู่นะครับ คุณป๊อปปองคุณไม่น่าเกี่ยวกับ The Rapper นะครับ ถ้ามีเวลาว่างจากการชม The Rapper แวะดู Show Me The Money บ้างก็ได้นะครับ ครับ
ขอบคุณ พี่เน็กมากครับ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมแล้วครับผมไม่ได้เป็นคนมอบครับ รายการคู่แข่งกันแล้วต้องโชว์เกียรติกันนิดหนึ่งแบบ
ครับครับผม
ที่เขาจะต้องไม่รักกันครับ
ครับก็
ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนเอายังยังไม่ได้กล่าวนะครับโอเคผมจะขัดขวางมาที่พาไปรายการ
นะครับเป็นแบบเป็นทำงานเกี่ยวกับทาง Show Me The Money เป็นพิธีกรมั้งไม่แน่ใจอันนี้จำไม่ได้
แทนของเรา เชิญ
ขอบคุณ Thailand Zocial Award สองพันสิบเก้า นะครับ
ท่า
We bring the hip hop coming to this town นะ
ท่ายืนท่ายืน
คุณเป็นอะไร
บอกแล้วว่าตอนนี้ rap is now เนี่ยนะ
ครับ
พอผมเตรียมมาดีๆอ่ะน้าก็ทำอย่างเงี้ย
ไม่ผมสงสัย
แล้วมันก็เสียไง
ผมสงสัยว่า
เขากล่าวว่าแบบว่ามาถึงปุ๊บ แรปแรปแล้วจบสวยขอบคุณให้คนดูขอบคุณอะไรนะทำเละเทะหมดอะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้จะขัดขวางเลยคือมาแค่เสือกได้
นะ
ทุกคนในงานคิดว่าคุณตกหมอนเอาจริงผมจะไม่รบกวนคุณเลยครับขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเชิญครับ
Thailand Zocial Awards สองพันสิบเก้า ครับ We bring the hip hop coming to this town บอกแล้วว่าตอนนี้ rap is now ขอบคุณที่ทำให้ hip hop ไม่ได้อยู่แค่ underground ครับ ขอบคุณครับ
และขอเสียงให้ Show Me The Money ด้วยครับ เราทำฮิปฮอปด้วยกัน
หน่อยนะครับโอเค
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณโอตะถึงแบบชอบถึงยอมเปย์ขนาดนั้นนะโอ้โหผมหยุดมองไม่ได้มันน่ารักมาก
ไม่เข้าใจว่าพวก The Rapper ทำไมจะต้องดูยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเวลายืนข้างหลัง บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะพวกคุณดูน่าสงสัยมากแล้วมองกล้องนะอย่ามายุ่งกับผมมองกล้องนะ
เออน่า
อ่ะสาขาการเงินครับมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ครับฟินสตรีท
มีสาขานี้ด้วยเหรอวะ
ลงทุนแมน และลงทุนศาสตร์ครับและผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ ลงทุนแมนว้าว และผมก็ไม่คิดว่าคุณจะใส่หมวกกันน็อกเหมือนปกหนังสือคุณเลยมาเลยนะฮะสะดุดบันไดคุณจะขำให้โอเคครับผม
เออ
แต่รางวัลเป็นของคุณเลยครับเชิญครับ
ลงทุนแมนรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้ ความฝันของลงทุนแมนคืออยากเป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้สังคมนี้ดีขึ้น รางวัลนี้จะมีส่วนสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ ขอบคุณครับ
ครับ มึงไม่น่าทำกับกูขนาดนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเสียขวัญกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นสักครู่ครับ ครับบี้เดอะสกากันอรรถกรและซันเบอรี่
เอ้าเอาไม่ได้รวมกันเหรอ
และผู้ได้รับรางวัลก็คือซันเบอรี่
อยากให้ทุกคนมองหน้าพวกเขาไว้อะค่ะ พวกเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกวิดีโอ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบร์ฮักก็อยากให้ทุกคนติดตามแบร์ฮักต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับ รางวัลสาขาครอบครัวและเด็กมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงกันต่อไปนี้ครับ
เยอะเยอะเยอะ
ชูใจแฟมิลี่
แล้วมามาทุก
คุณแม่เลอค่าและ Little Monster Family
อ๋อนี่ไง Little Monster ที่เขาพูดถึง
ผมอยากรู้ต้นเสียงของคนกลุ่มนี้ครับ เขาดูโห่ฮาป่านะฮะเขาดูและผู้ได้รับรางวัลในสาขานี้นั่นก็คือ ชูใจแฟมิลี่ และนี่จะเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่คุณก๊อฟ Fucking Hero จะได้อธิบายให้สังคมไทยได้ เห็นความแตกต่างว่าอย่างไหนคือก๊อฟอย่างไหนคือป๊อปนะฮ คุณก๊อฟครับ ถ้าลูกคุณจะเป็นคนกล่าวจะจี๊ดมากเธอสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
สั้นๆแค่นี้เลยขอบคุณมากครับ
ครับ อ่ามองไปที่ช่างภาพเสื้อขาวที่ดูจู้จี้คนนั้นเช่นเคยนะครับ
โอ้โหยังรัว
ถ่ายรัวๆปุ๊บพอเห็น
รัวจริง
ไม่มีการล้มการไลฟ์การอะไรทั้งนั้นฮะขอให้ความโลภเข้าครอบงำพวกเรา แค่คุณทำตามที่ผมบอกโน้ตบุ๊ก Acer มูลค่าเกือบ สามหมื่น บาทจะเป็นของคุณสองรางวัลทันทีฟังสิ่งที่ผมจะบอกให้ดีอันดับแรกหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วสแกน
เกลียดนะ
คิว อาร์ code นี้เดี๋ยวนี้
เล่น
คิว อาร์ code มาสแกนเลยฮะแล้วทำทุกอย่างตามที่เขาบอกและพิมพ์คำว่า play ฮะพอสแกนปุ๊บมันจะเข้าระบบฮะและคุณจงทำทุกอย่างภายในสิบวินาทีสาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วนะครับคุณจะเห็นใช่ไหมครับว่าเขาจะให้คุณเลือกสีที่คุณชอบ
โอ้ผมยังเข้าไม่ได้นะ
และมีหมายเลขหกหลักซึ่งนั่นคือหวยของคุณ ไอ้หมายเลขวิธีการนะครับ
ผมไม่ทันนะผมไม่ทันนะ
ผมจะเริ่มต้นเลือกสีที่ผมชอบเลยนั่นก็คือสี แดงฮะโอเค เอาละคนที่เลือกสีอื่นตอนนี้ เล่นเฟซบุ๊กไปก่อนนะฮะเรามาดูคนที่เลือกสีแดงและได้รับแล็ปท็อป Acer สเปคสามเครื่องแรกคือหมายเลขสอง
โอ้เป็นหวยเลยเนี่ย
แปดไอ้เหี้ยเก้าครับโอ้โหครับเครื่องต้องเก้าห้าหกหกเก้าหนึ่งห้าสองเก้าหกแสดงตัวครับคุณอยู่ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับ โอเคโชคดีของคุณนะครับนั่นคือเครื่องแรกทีมงานไปหาเธอครับผมจะเลือกสีอะไร สีอะไร เดี๋ยวนะ ได้ยินข้างบนตะโกนว่าแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงสีอะไรดี สี เอางี้แล้วกันผมตัดใจได้ผมตัดใจไม่ได้ผมถามเด็กเลยแล้วกัน มาครับ
เหลืองลูกเหลืองลูกเหลือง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 ลูก
ถามเด็กเลยโอเค ไม่ว่าเธอจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ตามเธอมีความหมายกับเรื่องนี้มากเธอชื่ออะไรบอกเราก่อน นีนานีนาตอนนี้นีนาถึงเธอเป็นเด็กเธอก็จะสัมผัสความโลภของคนในงานได้ ฟ้าเขียวเหลือง ตะโกนให้เด็กได้ยินฮะกดดันเด็กฮะคุณอยากให้เธอเลือกสีอะไร ฟ้าเขียวเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองเลยน้องเอ้ย
ม่วงอ๋อม่วง ม่วงฟ้าเหลืองมาครับแปดสี่ศูนย์ หนึ่งอ่าสมหน้าใครเชียร์สองสมหน้าสมหน้ามึงสอง เลขสุดท้าย แปด แปดสี่ศูนย์เอาล่ะคุณผู้โชคดีครับ พร้อมนะครับ บี เอ็น เค สี่สิบ
ครับผมว่าผมโดนคนนี้ตกแล้วครับ น่ารักมากเลยครับคนนี้ คนนี้ใครเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่เดินออกมาก็เจอคนคนนี้นะ ระยะเผาขนเลยต้องเข้าไปยินดีนะเข้ายินดีหน่อยเข้ายินดี ยินดีด้วยนะครับ
มาลงไปข้างล่างกัน
ตื่นเต้นไหมพี่อยู่ข้างบนตื่นเต้นไหม
เออลืมหมดเลยจะพูดอะไรเตรียมมาอย่างดี ลืมพูดอะไรไปยังจำไม่ได้
ลืม ลืมเพราะรับรางวัล
ลืมเพราะว่า มึงไม่
เห็นหน้าหล่อๆของผมแล้วลืม
เออเออไม่ทัน
เวลาผมเจอพวกพี่อะไรผมไม่รู้จะคุยอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
อยากเข้าไปคุยนะแต่ไม่รู้จะคุยอะไร
เฮ้ยวันหลังมาทักได้แล้วบอกว่าไม่รู้จะคุยอะไร
มัน มันเขินๆนะมันเขินๆโอเคครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วจบงานแล้วตอนแรกเห็นเขาบอกว่าให้ผมมามาร่วมงานให้ผมมาร่วมงานผมก็นึกเออมานั่งดูแบบเมื่อกี้มานั่งดูแบบตอนท้ายเฉยๆนะครับสรุปมาเดินพรมแดงด้วยโกรธชิบหายคือผมเดินหน้าตึงมากเลย
ไม่รู้ว่าแบบว่ามีกล้องอ่ะ
อยู่เงี้ยไอ้เหี้ยแบบ <laughs> คือกล้องแบบข้างๆคือแบบเป็นร้อยร้อยตัวคือเยอะแบบเยอะจริงๆเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย